สวัสดี เนื่องจากว่า มีคนบอกว่าต้องไลฟ์ ไม่งั้น ไอ จี จะติดเหงาไม่หยุดนะคะ ก็เลย ต้องเปิดไลฟ์เฮ้ยพี่ขวัญน้องออมแม่ น้องออมเรียกแม่ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันค่ะพี่ขวัญ เอาจริงๆไม่ได้ไลฟ์สดอย่างนี้นานมากแล้วอะ ไม่รู้จะพูดอะไรดี ขอไลฟ์ด้วย ต้องทำยังไงอะ สวัสดีสองหมื่นห้าร้อยคนใช่ปะ ตอนนี้คือสองหมื่นห้าปะ เออน้องบอกว่าขอไลฟ์ด้วยเราต้องกดยังไงอะสวัสดีค่ะคนสวย ยิ้มเฉยๆก็พอ 宝宝宝宝能说中文吗？一点点。 <laughs> Speak English. Hi international fans. คือคือยังไงนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องบอกว่าซ้ายขวาล่าง ขวาล่างรูปบวก ก็คืออันที่เท่าไหร่อ่ะ มันมีวิดีโอ ซึ่งตอนนี้ขึ้นเก้าสิบเก้าแล้วก็มีคำอันนี้คือคำถามปะ ถ้าเรากดอะไรเข้าไปเดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้คือคำถามหมอ อ่ามีคนถามว่าหลิงหลิง do you miss Lego Chicken คือหลิงอยากให้น้องออมเข้ามามากเลยอ่ะ อันนี้คือหาชื่อฉันที่เป็นวิดีโอบวกหาชื่อใช่ปะ Miss ไหมก็ Miss ไหมก็คือเจเจเคยเห็น Chicken แค่ครั้งเดียว I only saw it once and I <laughs> I didn't see logo chicken again เลยอะเออว่าก็จะบอกว่าคิดถึงก็ก็คิดถึงก็ได้อะเดี๋ยวนะแล้วก็อะไรอีกอ่ะ今日 LingOrm 一齊拍煮飯仔，係啊，今日啱啱拍完煮飯仔，咁之後就要趕去其他地方。เดี๋ยวนะออมส่งคำขอเข้าร่วมไลฟ์โอ้ใช่ตรงเพิ่มคนปะ Invite to join ปะสามหมื่นแล้วสามหมื่นปะเอ่อ Hello 大家好，我係好耐冇 live 過嘅鄺玲玲。คือจริงๆเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้
ข้ามหมอมา ขั้นเต้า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 
เหตุค่ะ
เอ๊ะเธอรู้ไหมว่าอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์อะ
ใช่เพราะหลิงแทบจะไม่ไลฟ์สดเลยเมื่อกี้เห็นอาโปด้วยสวัสดีค่ะอาโป
สวัสดีค่ะพี่อโป
อืมถ้าไม่มีคนส่งข้อความไปหาพี่แหม่มหลิงก็คง <laughs> คงไม่ไลฟ์สด <laughs> ครับผม
มีพี่อโปอยู่แล้วก็มีมีพี่โมยพี่แม็กกี้พี่แม็กวันดีพี่แม็กกี้พี่ไอแขกเธอแล้วก็มีเนเน่พี่เนเน่
อันนี้คือคือตอนนี้อะหลิงอยู่ในรถหลิงไม่รู้ว่าเน็ตมันจะมันจะติดไหมหรือว่าอะไรอ่ะคือตอนนี้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
有卡嗎？我剛剛看到有人說很卡。
โอ้ นี่แหละก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์สดมาเจอทุกคนนะคะ
ฉัน ใช่ค่ะ มีแต่คนพูดว่าอันนี้เป็นวินาทีประวัติศาสตร์เพราะเราอยู่ด้วยกันมาสองปีอะเราไม่เคยไลฟ์สดด้วยกันเลย ไลฟ์คู่ที่แปลว่าไลฟ์เป็นคนละเครื่องคนละ account อะไรอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้รายการผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะเธอเนาะ
ดีนะสนุกมาก
ใช่สนุกมากเลยแล้วก็รู้สึกอร่อยมาก
ตอนนี้
หรือว่าฝีมือทำกับข้าวฉันจะดีขึ้นแล้ว
อาโปชมว่าทำไมสวยกันจัง
โอ้ขั้นตอนนั้นอะ
แล้วก็ เออ
ขอบคุณนะคะ
เอาจริงๆตอนนี้ ขับซิ่งมากเลยอะ ออมไปไหนต่อ
ไปถ่ายดีออ มาไหม แถวนี้
ยังไม่ได้ชุดเลยชุดน่าจะอยู่กับพี่แม็ก
อ้าวแล้วพี่ไหนไม่ได้ให้พี่หนิงแต่กันนี้
ไม่ไม่ได้ให้
เพราะว่าของพี่หลิงลงสิบหกออมลงสิบสอง
เอาของเจเจลงสิบหกเขาลง สอง
นี่ มีคำถาม
ว่า ฉันกด
มีคำถามเยอะมากเลยอ่ะ อืม
Please speak English. We are international fans. Hi guys. Hi guys. So what are we going to say? I have no idea, bro. อุ๊ย อืม ว่าเมื่อไหร่จะได้นั่งไลฟ์คู่กัน
เฮ้ย
นี่ไงไลฟ์คู่อยู่
นี่ไง
<laughs>
อันนี้ข้างล่าง佘詩曼叫你返香港食飯。我見到我見到นี่กำลังกำลังตอบแฟนๆอยู่我見到嗰個採訪嗰一刻係非常之開心，想即想即刻返香港，取消晒所有嘅行程，即刻返香港。
ช่วย อืม เหลือสี่หนึ่งองศา
คือคือ คือนางเอกคนที่หลิงชอบมากที่ฮ่องกงอ่ะเขาเขาบอกว่าเหมือนเขา เขาเรียกว่าอะไรให้สัมภาษณ์บอกว่าแบบหลิงไม่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสเจอเพ่อหลิงไม่อยู่ฮ่องกงอ่ะ แบบ
อืม
บอกว่าเออถ้ามีโอกาสก็จะแบบนัดไปกินข้าวแล้วหลิงก็
เฮ้ย
อยากจะแบบว่า cancel งานทั้งหมดแล้วก็บินไปฮ่องกงเดี๋ยวนี้เลย
Oh my god what's her name?
佘詩曼小姐
โอ้ เฮ้ยเหมือนเธอเคยเล่าให้เขาฟังแล้วว่าเธอชอบพี่เขาใช่ไหม
คนที่คนที่แฟนๆทำเอ่อโปรเจกต์วันเกิดให้อะจำได้ปะ
เออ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 
ที่ฮ่องกง
จำได้
เขาเขาเป็นนางเอกที่แบบเก่งมากๆแล้วหลิงชอบมากๆเลยอะ
เออ โอ๊ย
แล้วก็ นั่นแหละ ก็อยากกลับไป
เขาอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะพี่ลิง
อยากไปเที่ยวทะเลอ๋อไปไหมล่ะ
หึ แล้วมี
ไปไหมล่ะ
เลยวันหยุดปะ
มี
อ๋อ
มี ก็ขอพี่แหม่มล่วงหน้าเลย
เก๋นี่นะ
什么
เก๋เก๋แปลว่าให้ปะไม่ใช่สิ เออกับเกิดเกิดกะ <laughs> ฉัน ฉันไปกับเธอภาษาจีนว่าอะไรวัว
ให้เธอ
ชื่อ 我给你
จะ 你给我什么
我给你去旅游 <laughs>
คือให้เขาไปเที่ยว
กับเธอกับเขา
อ๋อคือตอนนี้น้องออมจะชวนไปเที่ยวทะเล
ใช่你给我
อ่านัดเลย นัดเลย
去旅游
นัดเลยกี่วัน กี่วันสามวันสองคืน
สามวันสองคืน
เดี๋ยวเจเจดูวันหยุดให้ ติ่งว่า หลังแฟนมีตหรือว่าระหว่างสองระหว่างสองเดือนนี้น่าจะมีนะไม่รู้อะถ้าถ้าถ้านัดล่วงหน้ามี
ไป น่าจะมีอยู่แล้วแหละ อ๋อ
ไปช่วงไหนล่ะ
ไม่รู้หลังแฟนมิตแฟนคอนก็ได้
แฟนคอน เดือน เก้า
对
ใช่
对
แปดพฤศจิกา
แปดพฤศจิกาพฤศจิกาเดือนอะไร
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ๋อสิบเอ็ด งั้นก็น่าจะได้ช่วงสิบเอ็ดนะ
อืม โอเค
อ่า ช่วงสิบเอ็ดสามวันสองคืนฝากพี่แหม่มด้วยค่ะ
ทุกคนสิบเอ็ดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปฟังบอกพี่แหม่มจะไปสามวันสองคืนค่ะ
ไม่ต้องฝาก เจ๊จัดการเอง เจ๊จัดการได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องฝากทุกคน ผู้จัดการเจ๊เจ๊จัดการเอง <laughs> น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ นี่ ขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ
ไป
อ่าโอเค
ไปจริง เขาขับรถไปเลยอะ
ได้ สามวันสองคืนเจอแน่ เนี่ยตอนนี้สายตาก็คือวอกแวกไม่มั่นใจ ไม่อยากไปเจเจดูออกแต่เจเจก็จะมัดมือชกเพราะว่า
คนสามหมื่นคนเป็นพยานนะ
ไม่ใช่สามหมื่นสี่หมื่น
ฉัน สามหมื่นจุดหนึ่ง สามสิบจุดหนึ่งปะหรือมันไม่อัปเดตวะของเขา
ไม่รู้อ่ะของเจสี่สี่สองจุดหนึ่งอ่ะ
โอ้เจม เจมเจม นะคะ
อ่าเจ๊ครับพูดคำไหนคำนั้นนะคะ
ค่ะหนูก็พูดคำแบบ
อย่ามา อย่ามาไม่ไม่สบายใกล้ๆวันละกัน
เขาไม่เขาไม่เคยไม่สบายเลยเธอเอามุกนี้มาจากไหน
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้
เออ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 ไปเปลี่ยนชุดเรา
โอเคบ๊ายบาย
อืมเธอจะไลฟ์ต่อปะ
ก็อาจจะนิดนึงเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเรื่อง
แล้วเมื่อไหร่เธอจะตอบไลน์ฉัน
ลายอะไรอ่ะ ท็อปอ่ะ ชาวไก่ย่างหรือชาเขียว ไม่ใช่ อันใหม่หรอ
เธอไม่ตอบไลน์ฉันเลยว่าถ้าจะเอาไก่ย่างหรือชาเขียวไหมเธอไม่ตอบ
นี่ หลิงบอกว่าไม่เป็นไรครับ
เอาเหรอ
ให้หลิงตอบไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคหายกันหายกัน ไปละ
โอเคบายบาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บลับจุ๊บลับ
บายบาย
บาย
โอเค เดือนสิบเอ็ด สามวันสองคืน เดี๋ยวหลิงใกล้จะ จะถึงแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวจะ มาไลฟ์อีกที โอเค เจอกันบ๊ายบาย เดี๋ยวหลิงจะต้องล็อกคิวน้องออมด้วยกับแม่ก้อยเพราะคิวน้องออมอยู่กับแม่ก้อยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตค่อยว่ากันนะ เจอกันบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย再见บ๊ายบาย我要返香港啦，拜拜。